สวัสดีครับ
พบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท๊อปกันในรายการ
คนมีองค์
วันนี้เสนอตอน
ความเมตตาต่อองค์เทพที่มีให้ลูกหลาน หรือที่มีต่อลูกหลานเอาตรงๆนะ หลายๆคนน่ะพอเวลาทำมาหากินไม่ครึ่ง หากินไม่คล่อง ก็ขอเอากับท่านท่านก็ช่วยไม่ใช่ไม่ช่วยท่านก็ช่วยนะ แต่ว่าเราอ่ะดีพอไหมที่เธอว่าท่านให้แล้วอ่ะเราก็ต้องนึกถึงบุญคุณท่านมั่งนะไม่ใช่จะเอาจากท่านอย่างเดียวมีแล้วไปจุดธูปขอจุดธูปขอแล้วก็ไม่ไม่ให้ท่านมั่งเลยไม่บูชาอะไรเลยมีนะพวกผมเคยเจอคนพวกเนี้ยเห็นแก่ตัวมากเลยบางทีอ่ะให้ท่านมั่งมีเครื่องไหว้อะไรก็ไหว้ท่านไปนะอย่าไปค้างท่านไว้เรื่องบนเรื่องอะไรอ่ะชอบไปบนกันแล้วแล้วติดค้างไว้อันนี้เรื่องจริงนะอืมเห็นบ่อยเอาละเดี๋ยวจะบูชาองค์เทพก่อนนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะโอมนะโมพระพิฆเนศสิทธิประสิทธิเมมหาราโภเทติยามปินะโมพระพิฆเนศสิทธิประสิทธิเมมหาราโภตาติยามปินะโมพระพิฆเนศสิทธิประสิทธิเมมหาราโภโอมสีคเนสาย
ย
นามหาโอมสีคเนสายนามหาโอมสีคเนสายนามหาโอมนะโมสักกะเทวะวันทานังสุกิตามหาราโภเทติยามปินะโมสักกะเทวะวันทานังสุกิตามหาราโภตาติยามปินะโมสักกะเทวะวันทานัง
สุกิตา
มหาราโภโอมพระพรหมาปฏิภาหายะทุติยมปิพระพรหมาปฏิภาหายะตาติยมปิพระพรหมาปฏิภาหายะอิติสุขโตอะระหังพุทโธนะโมพุทธายะปัทวีคงคาพระพรหมมหาเทวาคมามิหังพรหมาจิตตังปิยังมะมะนาชาริตินามาพาทานามาอาอุกามโม
ปิโย
เทวมนุสสานังปิโยพระมาณมุตตมังปิโยนาคาสุปันนานังปินินทาริยังนามามิหัง โอม เอาละเราก็มาคุยกันนะว่า หลายครั้งละที่แบบว่าไปจุดธูปบางทีเนี่ยคนเราเนี่ยมันมีโอกาสท้อบางคนเนี่ยชอบด่าด่าองค์เทพนะเวลาแบบยามมั่งมียามมีเงินทองเนี่ยไปด่าองค์เทพด่าว่า
แต่ทำไมอ่ะ
มันไม่มีจริงเนาะนะอะไรอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นนะติดต่อดูดวงนะครับแบบเป็นส่วน
หมายถึง
เดี๋ยวก่อนติดต่อดูดวงแบบเป็นส่วนตัวกันได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทรศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอสิริหนึ่งห้า และผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท๊อป นะเมตตา มหานิยมเบอร์โทรศูนย์ แปด สี่ เก้า สอง หก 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 ห้า แปด ไอ ดี ไลน์ เอ เจ ที โอ พี หนึ่งหก
ค่ะสนใจดูดวงอย่างละเอียดถามไม่อั้นไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพรับขันครูนะหน้าทองสาริกาลิ้นทองเสริมดวงเสริมราศีพิธีกรรมทุกชนิดตั้งศาลถอนศาลบวงสรวงเปิดกิจการร้านค้าโรงงานโรงแรมจำหน่ายเทวรูปเทพและเครื่องรางของขลังค่ะพระเครื่อง
คือ หลายๆคนน่ะ ตอนที่ยังไม่สำเร็จงานน่ะ หลายๆคนนะผมเจอมาเยอะนะตอนที่ยังไม่สำเร็จงานครู นะมาไหว้ไปไหว้รูปปั้นไปเรื่อย ขอ ขอให้งานนะสำเร็จหน่อยขอให้ลูกมีกินมีใช้หน่อย นะถ้าลูกมีกินมีใช้แล้วเดี๋ยวลูกก็จะเอามาถวายเอามาให้ อย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นนะพูดกันสารพัดแหละพอถึงเวลาได้จริงๆอ่ะเฮ้ยกูทำเองนะไม่มีทาง อ่ะเรื่องจริงกูทำเองไม่มีทางหรอกนะกูเนี่ยแหละคนทำใช่ไหม
ไม่มีทางเลย
ไม่มีทางหรอกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่มีจริงนะในโลกนี้ไม่มีจริงไปบนอะไรบนเสร็จแล้วสำเร็จพอสำเร็จเสร็จอ่ะ
ไม่แก้
ไม่แก้ไม่ใช้ จะใช้เขาก็ใช้จะใช้ยังไงก็ต้องใช้
จะเขาเขาจะมาทวงคืนภายในกี่ปีคะ
สองปี อืมนะ เออ นะเขาจะมาทวงคืนภายในสองปีแล้วก็ มันมีความรู้สึกว่า เออ อย่างเนี่ยผมจะเล่าให้ฟังอย่างหนึ่ง แล้วเวลาทวงเนี่ยเขาไม่ได้ทวงธรรมดานะเขามาทวงในนิมิตนะ คือมาทวงอ่ะอย่างหลายๆคนที่เจอ
ฝันเหรอ
ฝันบางคนฝันมาในฝันก็มีมาในตัวจริงก็มีอย่างเมื่อวานนี่ไงที่เราตรวจองค์ตรวจเทพให้คนไงมาจริงๆไง อยู่ไกลห้าเมตรไงนั่งดูอ่ะ แต่เขาบอกบางทีเข้ามาในหนึ่งเมตรตัวดำๆเลยอ่ะ เอ
อ๋อ
ออันนี้เรื่องจริงพระแม่กาลีอ่ะโอ้โห นะ แล้วปรากฏว่าพอภาพขึ้นเห็นชัดเนี่ยรู้เลยว่าใช่ ตัวดำๆอย่างเงี้ยแหละนะเออ อันนี้เรื่องจริงนะผมบอกให้
ค่ะ ค่ะ
เวลาคุณมีกินมีใช้อ่ะคุณบูชาท่านไว้นะไหว้ท่านกราบท่านเส
อันนั้นน้องเขา อันนั้นน้องเขาป่วย
ป่วยเป็นโรคก็คือคือจริงๆดวง
ป่วย แล้วอายุเนี่ย สงวนไว้สำหรับไอ้นี่นะคือไม่บอกว่าเป็นใครอันนี้ขอว่าเป็น
ดวงมันตก
case study case study เฉยๆคือ อายุยี่สิบห้า
อืม
ป่วย
อืม
นะคะต้องผ่าตัด แล้วไม่หายสักทีอ่ะ นี่ไงคะอาจารย์ท็อป
คือ องค์เทพอ่ะเขาจะเข้าช่วยแต่ว่าตัวเองก็ยังไม่ได้รับอะไรเลย
ยังไม่ได้รับขันยังไม่ได้บูชาท่านเลย
ใช่ก็มาหาเสร็จแล้วยังไงรู้ไหม
เห็นใช่ไหม
ท่านไม่ใช่ก็เมื่อวานมาตรวจกับเราไง
เขาบอกเขาเห็น
เขาเห็น
เป็นเงาดำๆ
ใช่
ใช่ค่ะอาจารย์ท็อปพูดถูกค่ะ ใช่ไหมอาจารย์ท็อปเขาบอก
อืม
อาจารย์ท็อปถามว่าเห็นเป็นเงาดำๆไหมใช่ค่ะ
อืม
เขานึกนึกก่อนแบบหนึ่งก็ใช่ค่ะ
อืม
แล้วก็ยังไงแล้วมาเป็นยังไงเห็นเป็นตัวเลยใช่ไหมอะไรอย่างนี้
ใช่
ใช่แล้วไงต่อคะ
ดำทั้งตัว
ไงต่อคะ
เสร็จแล้วอ่ะแกก็บอกว่าเออเป็นอย่างนี้จริงลักษณะอย่างนี้จริง
เอาเทวรูปมาให้ดู
พอให้ดูเทวรูปอ่ะบอกใช่เลย
ส่งส่งรูปไปให้ดูบอกเออแบบนี้เลย
ใช่เลยนะเรื่องจริง
ค่ะ ของเรามีทั้งเทวรูป
นะ
แล้วก็เป็นเทวรูป
ล็อกเก็ต
เรซินก็มีนะทองเหลือง
โลหะก็มี
ทองเหลืองก็มีค่ะ
อืม
ล็อกเก็ตก็มีนะคะห้อยคอได้ก็มีค่ะองค์เป็นเหล็กเป็นโลหะแล้วห้อยคอได้ก็มีเอาไปเลี่ยมก่อน
อืม ก็สุดท้ายแล้วอ่ะผมบอกได้เลยว่าพระเมตตาก็คือว่าที่คุณมีกินมีใช้มีอยู่ได้ทุกวันนี้ก็เพราะท่าน
ค่ะ
ถามว่าเพราะท่านเพราะอะไรท่านช่วยถ้าท่านไม่ช่วยอะเสร็จไปแล้ว
ค่ะก็คือว่าจริงเรื่องเขาเขาก็มาถามเรื่องงานเรื่องอะไรของเขาแหละแล้วก็เรื่องสุขภาพกลายเป็นว่าดูไปดูมามีองค์อีกแล้วค่ะ
อืม
ใช่ไหม
คือมีมีคือที่
แล้วก็ดูเรื่องงานเรื่องเงินเลยให้เขาพร้อมเลยอ่ะชั่วโมงหนึ่ง
คือมันไม่ใช่อะไรถ้าเขาโอนมาเสร็จแล้วอ่ะถ้าถ้ามันต้องต้องคุยก็ต้องคุยเพราะว่าผมบอกแล้วว่าเรื่ององค์เนี่ยมันยาวมันไม่ใช่สั้น
เอาเป็นว่าคือพิมพ์ไม่หมด
พิมพ์ไม่หมดเพราะว่ามัน
ต้องต้องต้องคุยทางโทรศัพท์
เพราะว่าการพิมพ์อ่ะเรื่ององค์อ่ะการพิมพ์มันจะไม่รู้เรื่องคุยกันก็อ่านไปก็เท่านั้นนะข้อความอ่ะเพราะฉะนั้นอ่ะ ความสำคัญนะมันอยู่ที่ความเข้าใจเพราะฉะนั้นจึงต้องพูดเพื่อให้เข้าใจให้ตรงกัน
ค่ะมันเหมือนกับว่าเวลาสื่อจิตเนี่ยอาจารย์ท็อปต้องพูดอาจารย์ไม่ถนัดพิมพ์อาจารย์ท็อปไม่ถนัดพิมพ์งั้น
เออ เพราะฉะนั้นนะต้องมาลงนะหน้าทองเสริมดวงเสริมราศีกับท่านอาจารย์โอ ผมบอกได้เลยนะบางทีเนี่ยคุณนะทำงานสำเร็จอ่ะคุณบอกมันมีเมื่อก่อนมันมีดาราบอกว่าถ้าทำ YouTube สำเร็จได้เป็นล้านวิวอ่ะจะไปไหว้พระแม่กาลีปรากฏว่าสุดท้ายต้องไปไหว้เพราะว่ามาในฝันมาในฝันติดติดกันสามวันติดอันนี้เรื่องจริงนะ
มาแบบไหนคะเขาเล่าไหม
เขาเล่าเขาเห็นเลยแบบมาแบบตาโตตาแบบแขกโตอ่ะแล้วแลบลิ้นออกมายาวๆเลียหน้าเลยอ่ะตอนกลางคืนอ่ะ
โอ้
ลิ้นยาวเลียหน้าพอโตตื่นขึ้นมาเปียกเลย
ดาราคนไหนครับ
เออนะเมื่อวานเจอโอ้สุดๆเลย
เดี๋ยวเล่าให้ฟังหลังไมค์นะ
ก็ไปเปิดดูได้นะเออเปิดดูได้
แต่อันนี้เราสามไม่สามารถพูดออกอากาศได้ใช่ไหม
ใช่เราไม่มีลิขสิทธิ์ไงเออก็บอกขนาดดารายังเจออย่าว่าแต่ดาราเลยขนาดท่านท้าวมหาพรหมอ่ะ
อืม ข่าวใหญ่ไหมอาจารย์ท็อป
ไม่ใหญ่หรอกเขาเล่าในรายการนะ
อ๋อ
เขาเล่าเราบอกตรงขนาดท่านท้าวมหาพรหมอ่ะมาหาผมเนี่ยเวลาอยากจะได้อะไรเนี่ยได้พอได้เสร็จแล้วไงรู้ไหม
หมายถึงมาหาผม
มาหาเนี่ยบอกบอกเดี๋ยวนะกู้เงินเจ็ดแสนเสร็จแล้วเดี๋ยวพอได้เสร็จจะให้ร่างหมื่นนึงหายไปเลยพอหายไปเสร็จกลับมาอีกที
ไปต่างประเทศเลย
เจอไอ้นี่ครับ
กี่ปีอาจารย์ท็อปนั่นน่ะ
ไปปีนึง
ปีหนึ่งว่าเป็นมะเร็งกลับมาเลย
คือไปไปหาพระก่อนไปฝึกวิปัสสนาญาณชั้นสูงก่อน
อ่า
วิปัสสนาญาณชั้นสูงเพราะ
แล้วก็เขาก็เลยเห็น ในฝันหรือในอะไร
อืม
นิมิต
ในในนิมิตทั้งทั้งนั่งสมาธิและนอน
ฝันเห็นอะไรคะ
เห็นไอ้เค
เออบอกเลยบอกเลย
ไอ้เคตัวใหญ่ๆข้างหลังอ่ะมีคล้ายๆเป็นรูปปั้นพระพรหมอ่ะนั่งหรือยืนก็ไม่แน่ใจแต่ผมว่าน่าจะนั่งบนบัลลังก์มากกว่า
แล้วไงต่อ
เหมือนกับเป็นไอ้เคไอ้เคเป็นเจ้ากรรมนายเวร
มันก็เหมือนท่านท้าวมหาพรหมอยู่บนหลังไอ้เข้อย่างนี้
ใช่ก็น่าจะเป็นบริวารของท่านเนี่ยแหละมา
แล้วอย่างนี้คือเขาเขาเขาว่ายน้ำมาแล้วยังไงต่อ
ก็ขึ้นมาอ้าปากใหญ่โตมโหฬารเขี้ยว
จะงับเหรอ
เอ่อเขี้ยวคมข้างในเหมือนใบมีด
อืม
แล้วก็พูดขึ้นว่าสิ่งที่ติดอยู่ จงชดใช้เพราะถ้าไม่ชดใช้จะมาเอาชีวิต
ปากไม่ขยับใช่ไหม
เออเสร็จแล้วไปหาพระอาจารย์พระอาจารย์เลยนั่งสมาธิโยม โยมไปบนอะไรมาหรือเปล่า เขาก็
พระองค์พระรูปไหนคะอาจารย์ครับ
ไม่รู้เขานะเขาก็ถามมาเขา
วัดหลวงวัดวัดหลวงพ่อจรัญปะ
ก็น่าจะใช่
อืม
แต่ธรรมะเขาไม่สูงไงสุดท้ายพอธรรมะเขาไม่สูงเสร็จพระองค์เนี้ยเขาเห็นถามว่าเห็นไหมเห็น
อืม
โยมโยมไปติดอะไรเทวดาหรือท่านท้าวมหาพรหมมาบอกว่าเพราะว่าท่านใหญ่มากเลยอาตมาเห็นท่านท่านท่านใหญ่มากเลยอาตมาก็ตกลงให้ไม่ได้เพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องของอาตมา
อืม
สักพักหนึ่งเนี่ย ท่านก็พูดขึ้นมาว่า
อืม
เออ รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว พอรู้เสร็จผมก็บอกว่ามีอะไรก็ไปบนนะไปไหว้แก้ที่นู่นเอาผมเองมันก็ขี้เกียจยุ่งเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องของผมนะพูดตรงๆนะ เขาก็ให้ชุดมา ชุดพ่อนาค ชุดพ่อนาคเขาก็นั่งคิดในใจก็โอ้บวช บวชเราก็ไม่ได้ใส่ชุดพ่อนาคนะใส่สบงอังสาสีขาวแทนแล้วก็โกนหัวแล้วก็รับศีลแปดนะนัดจากกิตตาวาดิกาวิสุกดัสนาห้ามดูการละครฟ้อนลำ มานั่งนั่งคิดคิดดูนะไอคนที่ชอบบนก็บนจริงๆพอเวลาได้ก็ชอบไปติดครูบาอาจารย์แก มันก็ต้องชดใช้กันอ่ะผมพูดตรงนะบางทีเนี่ยครูบาอาจารย์แกเคยที่มีมีอยู่ครั้งหนึ่ง อันเนี้ยเป็นประสบการณ์ของพี่ที่ผมรู้จัก แกเป็นร่างทรงของเอ่อเจ้าพ่อเขาเขียว แต่ว่าลูกแกเป็นร่างทรงปู่ฤาษีนารอด แกบอกว่าเขื่อนเหมือนเจ้าที่ในบ้านแกดุอ่ะบอกคนของกูกูจะทำยังไงก็ได้เสร็จแล้วทำให้พ่อแกตายแกแค้นมากแกเลยไปหาอาจารย์มามาเล่นงานเจ้าที่บ้านแก
อืม
อันนี้เรื่องจริงนะเออแกลงเจ้าพ่อเขาเขียวพ่อพ่อของแกอีกทีแต่ตัวแกเป็นพระฤาษีนารอดอืม
หมายถึงมีองค์
มีองค์
ไม่ใช่เป็นฤาษี
แกเป็นเป็นคนมีองค์แต่ว่าแกแกบอกว่าคืนนั้นแกนอนหลับอยู่แกเห็นเจ้าที่แกบอกว่าพ่อแกตายเพราะเจ้าที่ใช่ไหมแกมาถามแกบอกเจ้าที่บอกว่าใช่คนของกูกูจะทำยังไงก็ได้เขาบอกคนของกูคนของกูก็แปลว่าเป็นคนทรงของเขาหรือเปล่าเราไม่แน่ใจนะแต่แน่ใจผมแน่ใจว่า
อืม
เวลาเขาให้อะไรอ่ะ ก็ต้องใช้เขาคืนไปนะเวลาเขาทำให้สำเร็จสมมุติว่าคุณจะเข้าราชการคุณไปไหว้พญาครุฑเคยมีครั้งหนึ่งอันนี้เป็นเรื่องจริงนะมีนายทหารคนหนึ่งเขามีเรื่องกับ
ค่ะ
คนมีอิทธิพลน่ะไปแจ้งความจับเขา เขาบอกพรุ่งนี้เขาจะขึ้นศาลไต่สวนแล้วปรากฏว่าไงรู้ไหม เขามาไหว้ผมวันพฤหัสผมจำได้เลยผมบอกให้ตั้งผลไม้เก้าอย่างผมจะทำพิธีการไหว้พญาครุฑ ก็ผมก็เลยตั้งไหว้พญาครุฑเอาไปวางไว้ข้างนอกตรงริมทางตรงดาดฟ้านะ
อืม
แล้วตั้งโต๊ะเสร็จแล้วก็
อืม
จุดธูปสิบหกดอก แล้วก็นึกถึงพญาครุฑที่อยู่บนศาล
ค่ะ อืม
สักพักหนึ่งพอวางเสร็จวันต่อมาเขาเล่าให้ผมฟังว่าเจ้าทุกข์ไม่มาเอาโทษ
ค่ะ
ผมบอกว่าเสร็จแล้วอ่ะไปไหว้เสร็จแล้วก็ไปไหว้เจ้าพ่อพญาครุฑนะเอาเครื่องเส้นไปไหว้แกอีกทีหนึ่งบอกงี้ขอบคุณแกที่แกไม่เอาโทษ แล้วก็มีอีกอีกโลกโลกหนึ่ง อันนี้เป็นเรื่องจริงนะ
ค่ะ
คือบนอ่ะเวลาเราไปบนอะไรกับใครเนี่ยเวลาได้แล้วอ่ะต้องคืนเขาพระเมตตาเนี่ยของเทวดาเขาให้เราเนี่ยเราก็คืนให้เขาได้ถามว่าเราบนอ่ะพยายามบนในสิ่งที่มันเป็นไปได้อย่างผลไม้ห้าอย่างเก้าอย่างเงี้ย มันก็ไม่ยากหรอกถ้าบอกว่าให้กล้วย ให้กล้วยให้มะพร้าวให้ส้มอย่างเงี้ยให้ของง่ายๆมันก็ง่ายแต่ถ้าเกิดว่าเราอ่ะไปวางกฎเกณฑ์ให้มันยากเป็นเงินหลักหมื่นหลักแสนมันก็แพงเกินไป อย่างมีพี่คนหนึ่งแก
อืม แต่ว่าคือเราเนี่ยคือเป็นมนุษย์ธรรมดาทั่วไปเนี่ยกับองค์เทพเนี่ยเวลาเราจะขอท่านนะเหมือนมันต้องมีข้อแลกเปลี่ยนอย่างหนึ่งใช่ไหมคะหรือเราต้องเราต้องมีเครื่องเส้นหรือไม่ต้องอะไรคือเราไม่สามารถขอเฉยๆได้ใช่ไหม
จริงๆ ที่ขอเฉยๆเคยขอได้ก็รัชกาลที่ห้าเนี่ยขอได้เลย
อืม
แต่แต่เทพอ่ะส่วนใหญ่เขาต้องมีการแลกกันเพราะว่าเขาอ่ะเหมือนกับฝืนกฎแห่งธรรมชาติให้ก็เลยเหมือนกับว่าต้องมีอะไรบางอย่างแลกเคยมีครั้งหนึ่ง
เหมือนเปล่งกรรมเราอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
มีครั้งหนึ่งจะขายที่ดินได้เขาบอกอะไรรู้ไหม เขามาถามว่า จะแลกด้วยอะไรบอกแลกด้วยหัวหมูได้ไหม ได้ปรากฏว่าต้องเสียหัวหมูให้เขาทันทีเลย เออคืนนั้นน่ะนอนหลับฝันไปบอกว่าแลกแลกด้วยอะไรแลกด้วยหัวหมู อ๋อหัวหมูอ่ะงั้นงั้นก็เอาไปแลกเถอะโอ้แต่หัวหัวหมูหนักมาก หนักมากโอ้ ไม่ไม่คิดว่าจะได้จะได้เจอหัวหมูเพราะว่าไม่ไม่ชอบเลยหัวหมูเนี่ยนะ
อ้าวเหรอโอ้โอ้นึกว่าท็อปชอบกินหัวหมูซะอีก
ไม่ชอบ หัวหมู
หูมันอย่างเงี้ยหู
หูไม่อร่อย
เราไม่ชอบเหรอเห็นคนอื่นเขาชอบกินกัน
เออ ไม่เอา
อืมแต่โอ้ก็ไม่ชอบเหมือนกัน
อืม นะ
ข้าวขาหมูโอ้ยไม่ค่อยอยากกินเลย
หน้าเป็ดอะพอไหว
โอ้เป็ดมันสาบหรือเปล่า
นะ ไม่สาบเป็ดเป็ดย่างอย่างดี
คือถ้าเกิดเป็ดแบบไม่สาบนะชอบกินก๋วยเตี๋ยวเป็ด
เอาละนะนะเทพมันจะไปกันใหญ่แล้วเอาละนะ
อ่าแล้วเรามาจะมาพูดเรื่องอะไร เออ
คือผมบอกได้เลยว่าเวลาเราไปขออะไรเนี่ยถ้าขอได้เนี่ย มันมีหลายๆคนนะไปขอมั่วซั่วขอจนแบบโอ้โหลืมทุกอย่างไปหมดอ่ะ มันต้องตั้งตั้ง
คือเหมือนกับว่าพอพอแบบขอมีความหวังแล้วคนมันดีใจอะคนมันจะมีทางออกแล้วอะคืออะไรกูก็ให้อ่ะ
อืม อืม
ใช่ป่ะพูดไปเหอะ
อืม แต่
สุดท้ายทำไม่ได้ ยังไงคะ
มันจะเสีย ผมเลยบอกว่าถ้าคุณจะบนนะบนง่ายๆนะมะพร้าวมะพร้าวลูก
คือบางทีเขาก็ไม่ได้แบบว่าใจร้ายไม่ไส้ละกรรมถึงขนาดว่าของง่ายๆเขาจะไม่ให้เลยอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะเออ
ผมผมเคยเห็นพิธีอะไรรู้ไหมเออ
เออโอ้โอ้นึกได้อย่างนะจ๊ะท็อปคือโอ้เคยได้ยินว่าคนเขาบนนะนะเขาบอกว่าต้องบนอะไรที่แบบ มันแบบ พิเศษอะต้องแบบแปลกๆอะถึงจะแบบ
ไม่อย่าเลยอย่าเลย
ถึงจะแบบท่านถึงจะแบบเฮ้ยมาแก้ผ้ารำอะไรอย่างเงี้ย มาแก้ผ้าวิ่งรอบอะไรอย่างเงี้ยแบบ
มีมีมีบนบนบนทหารบนทหาร
เอออย่างนั้นน่ะ เอออย่างนั้นน่ะ
ที่เคยเห็นนะนะบนทหารแต่ว่าถ้าบนอ่ะแล้วบนแล้วอ่ะถ้าได้แล้วอ่ะกรุณา ไปแก้ซะ
ใช่แก้ผ้าค่ะ
ที่สำคัญที่สุดอ่ะพยายาม พยายามพยายามบนให้เป็นผลไม้ห้าอย่างเก้าอย่างขอแค่นั้นพอเพราะว่า
อืมอืม
มันขอได้อย่างละลูกอ่ะมันได้มันง่ายแล้วมันแก้ได้ถ้าเกิดว่าเราไปบนอะไรมันยากๆเนี่ย
ผลผลไม้ห้าอย่างอย่างละลูกอย่างนี้
ก็อย่างกล้วยเนี่ยหวีหนึ่งน้ำว้าเนี่ยมันไม่กี่บาทหรอกนะมะพร้าวลูก
อืม
แล้วก็ลูกเอาผลไม้อย่างอื่นอย่างละลูกละลูกละลูกมารวมกันห้าอย่าง
ส้มลูกหนึ่งแอปเปิลลูกหนึ่งสาลี่ลูกหนึ่งเงี้ยใช่ไหมหาง่าย
อืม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 เอาละนะ
อืม
สำหรับรายการในรอบนี้ก็จะไปแล้วนะก็เอาเป็นว่าใครที่ติดบนติดอะไรอ่ะเวลาท่านไปขอท่านอ่ะท่านมีเมตตาให้อ่ะ
คือเรื่องนี้มันเรื่องอะไรนะเนี่ย
เรื่องที่ว่าเราอ่ะเมตตาของท่านอ่ะเวลาเราขออะไรเราขอท่านได้
ความเมตตาขององค์เทพที่มีให้ลูกหลาน
คือเวลาท่านเมตตาช่วยแล้วอ่ะ เวลาได้แล้วอ่ะก็ต้องไปแก้ให้เขาอย่างแต่ที่บนแล้วไม่ต้องแก้ก็คือรัชกาลที่ห้าผมเชื่อเพราะว่า ตอนเด็กๆผมเคยไปนอนอยู่แล้วปรากฏว่าเวลาคนไปขออะไรเนี่ยเขาให้เอาดอกดอกกุหลาบเทียนเทียนเหลืองผมเห็นเทียนสีแดงแล้วก็กุหลาบแดง
อืม
แล้วก็เอา ธูปห้าดอกมามาไหว้ท่านผมยังจำได้
เนี่ยไหว้ ไหว้ ใส่พ่อรอห้านี่โอ้เข้าใจว่าเป็นกุหลาบสีชมพูมาตลอดเลยนะเนี่ย
ก็แล้วแต่จะจะชมพูก็ชมพูจะแดงก็แดงเห็นบางทีมาสองสีพร้อมกันเลยก็มี
อืม
นะ
อืม
มันไม่แปลกหรอกนะบางทีเขาไปไหว้กันก็แล้วแต่บางทีบางคนเนี่ยเอาบรั่นดีเอยเหล้าเอยนะ
อ่า
เอ่อไอ้นี่ไก่ย่างห้าดาวเอยไปวางไว้เต็มเลย วางเสร็จแล้ววางเสร็จแล้วก็ไอ้นี่เลย
แม่ นี่อาจารย์เขาถามอย่างได้ป่ะไอ้พวกไก่ย่างห้าดาวอะไรที่เขาไหว้ไหว้ไหว้เนี่ยหมดก้านธูปแล้วหรืออะไรเงี้ย
ก็ลาได้
ขอขอทานมากินได้ไหมขอทานไปกินได้ไหม
ไม่ขอลาขอลา
ไม่ใช่แบบหมายถึงว่าขอทานอ่ะคนขอทานแม้ว่ามาแถวนั้นอ่ะแบบเฮ้ยเครื่องเส้นเยอะแยะเลยขอกินหน่อย
กินได้ ก็ได้ได้ท่านมีเมตตา
หิว สมมติสมมติยังไม่หมดก้านธูปกินได้ไหม
ได้
เฮ้ยยังไม่หมดก้านธูปนะ
โอ้ยวิญญาณวิญญาณวิญญาณท่านอ่ะ มีกินมากกว่านี้เยอะพูดตรงๆ
แบบขอทานเมื่อกี้นะตั้งแบบเครื่องเส้นเอาไว้อย่างเงี้ยนะ
ก็เขากินได้
นะ
คือพูดจริงๆว่าท่านมีเมตตาพอบอกบอกตรงว่าเทวดาจริงเทพจริงอ่ะเขาให้กินถามว่า
ค่ะ แล้วที่โอเคยได้ยินอ่ะอาจารย์ท็อปเขาบอกว่าถ้าเกิดไปแบบพวกแบบกระทงอะไรพวกนั้นที่ที่ติดไว้ที่แบบตรงนั้นอ่ะแล้วจุดธูป
ไม่ถ้าวาง ถ้าวางไว้ที่พื้นน่ะอย่าไปยุ่งเพราะพื้นเนี่ยมันเป็นพวกเปรตพวกเปรตพวกผีกินกัน
เออเออ อันนั้นถ้าเกิดคนไปกินก็จะแย่ใช่ไหม
เขาเชื่อเขาเชื่อกันว่าผีเข้าแล้วกินแล้วกินตับไตไส้พุงแล้วกลายเป็นปอบตอนหลัง
แย่ไหม อ๋อ โอ
เขาเชื่อกันอย่างนั้นเขาเรียกว่าผิดครูนะเพราะฉะนั้นอ่ะอะไรที่อยู่ในใน
้ ที่พื้น
ที่พื้นในถ้าถ้าอยู่ในสำนักต่างๆอ่ะก็กินได้คนที่อยู่ในสำนักกินได้
อยู่บนโต๊ะอยู่บนอยู่บนโต๊ะอยู่บนหิ้งอยู่บนอะไรอย่างนี้ได้
ตรงพื้นสำนักก็ได้แต่ขอให้อยู่ในสำนักอยู่ในเขตของสำนักอย่าอย่าอย่าออกไปนอกเขตคือของอ่ะถ้าเรารู้ถ้าเรารู้พื้นที่อ่ะมัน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 กินได้หมดแต่ถ้าของนอกพื้นที่กินไม่ได้
อืม คือแต่จะให้ปลอดภัยก็คือว่าอ่ะให้เขาหมดก้านธูปก่อนแล้วค่อยลากินก็ได้เนาะ
จะได้แต่จริงแต่ว่าแต่ของที่พื้นตามริมถนนอย่าไปยุ่ง
นะ
ตามศาลริมถนนอย่าไปยุ่งเพราะว่า
ที่เป็นแบบเขาทำกระทงเอาไว้อย่างเงี้ย
เออนั่นแหละมันเป็นปอบมันเป็นปอบเป็นกระสือเป็นอะไรกินกันนะ
ใช่ไหม อืมอืม
อย่าไปยุ่งเอาละนะแต่เทวดาเนี่ย ภายในสองปีแกเอาคืนแน่นอนจะเอาคืนไงก็อีกเรื่องหนึ่งติดต่อดูดวงตรวจองค์ตรวจเทพได้ที่ Facebook
ค่ะ
โอ้ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทรศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอสิริหนึ่งห้า
สนใจดูดวงอย่างละเอียดถามไม่อั้นไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพรับขันครูณหน้าทองสาริกาลิ้นทองเสริมดวงเสริมราศีพิธีกรรมทุกชนิดตั้งศาลถอนศาลบวงสรวงเปิดกิจการร้านค้าโรงงานโรงแรมค่ะ
ติด
แล้วก็จำหน่ายเทวรูปเทพเครื่องรางของขลังศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนะคะ
ติดต่อดูดวงได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทรศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอสิริหนึ่งห้า และผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท๊อป นะเมตตา มหานิยมเบอร์โทรศูนย์ แปด สี่ เก้า สอง หก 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 ห้า แปด ไอ ดี ไลน์ เอ เจ ที โอ พี หนึ่งหก ไปแล้วครับสวัสดีครับ